สวัสดีครับ วันนี้ก็พาทุกคนมาดูห้องน้ำอัจฉริยะนะครับ ซึ่งเป็นระบบที่ผมออกแบบแล้วก็ทำไว้เองนะครับ ก็ในเบื้องต้นนะ วันนี้ก็จะพามาซ่อมนะครับ เพราะว่าอีกห้องหนึ่งเสียนะครับ แต่ว่าห้องนี้ใช้งานได้นะครับ ก็เวลาเราเดินเข้ามาเนี่ย ก็ไฟเขาก็จะเปิดอัตโนมัตินะครับอ่ะลักษณะนี้นะ ไฟกับพัดลมก็จะเปิดอัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะมีห้องส้วมนะครับ ที่เป็นห้องส้วมนะ ตรงนี้นะ เวลาเราเดินเข้ามาเนี่ยนะครับ ไฟก็จะติดอัตโนมัติเหมือนกันนะครับอ่ะลองดูนะ ดูที่หลอดไฟนะครับ ประมาณนี้นะ พอผมปิดประตูนะ ปิดประตูปั๊บปั๊บ ก็จะเปิดเลยนะครับ มาไฟก็จะติดนะ พอเปิดประตูนะครับ เปิดประตูนะ อ่า ก็จะดับอ่าโดยประมาณนี้นะครับ ก็ออกแบบก็คือจะมีตัวสวิตช์แม่เหล็กนะครับตรงนี้นะ แล้วก็จะมีชุดควบคุมนะครับ อันนี้ก็ทำเป็นลักษณะเป็นสวิตช์ควบคุมเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ออกมาที่ ห้องนี้นะครับ แล้วก็จะมีตู้ควบคุมนะครับ ไอ้ตู้นี้ก็จะมีระบบ manual กับ อ่า auto นะครับ ถ้า auto นี่ก็คืออ่าเปิดเข้ามาปั๊บเดินเข้ามาปั๊บก็จะทำงานอัตโนมัตินะครับ แล้วก็สวิตช์ตรงนี้ก็จะเปิดปิดไม่ได้นะลักษณะนี้นะ คราวนี้ไปดูห้องที่ที่จะซ่อมกันนะครับ ที่เสียนะอ่ะคราวนี้ก็มาดูห้องที่เสียกันนะครับ เป็นห้องน้ำผู้หญิงนะครับ ก็ด้านหน้าก็จะมีไฟนะครับ ตรงนี้ไฟเปิดปิดนะอ่ะลองเข้ามาปั๊บ ตรงนี้ผมก็ ให้ระบบอัตโนมัติทำงานในส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนนี้นะ ส่วนที่เป็นอ่าห้องห้องโถงตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้นะ ตรงนี้ทำการได้ แต่สวิตช์ด้านนู้นสองตัวนี่ผม on ให้เป็นแบบ manual อยู่ เพราะว่าห้องส้วมหรือว่าห้องห้องน้ำตรงนี้นะครับ ห้องน้ำตรงนี้ใช้งานไม่ได้เสียนะครับ ก็ด้านบนก็จะมีตัว control ที่ผมทำไว้นะครับ ตัวนี้แหละเสียนะครับ ก็น่าจะต้องแกะซ่อมตัวนี้นะ ส่วนตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็พอเราทำเป็น manual แล้วเนี่ย เราก็จะเปิดปิดได้ปกติเนี่ย เปิดปิดปกตินะครับ อ่า เปิดปิดปกตินะ แล้วถ้าเกิดเราใช้เป็นระบบ อัตโนมัติล่ะ คราวนี้ อ่ะสมมุติว่า สมมุติว่าเป็นอัตโนมัตินะครับ อัตโนมัติผมก็จะบิดสวิตช์มาที่ auto นะ อ่า auto ลักษณะนี้นะ อ่า คราวนี้ดูที่ห้องน้ำกันครับ คราวนี้ พอเป็นห้องน้ำคราวนี้เราเป็นอัตโนมัติแล้วนะครับ ไอ้สวิตช์นี้ก็จะเปิดปิดไม่ได้ ก็จะถูกล็อกไปนะครับ พอเราเข้าไปในห้องน้ำครับ คราวนี้เราปิดประตูเขาก็จะเปิด แต่เขาไม่ไม่ปิดนะครับ คราวนี้ก็คือเสียนั่นแหละ ก็จะมีสวิตช์นี่เหมือนกันนะครับ อ่ะพอผมปิดนะ อันนี้เสียนะ พอปิดเสร็จก็ มืดอย่างนี้เลยนะครับ อ่ะ โอเค มืดนะครับ ทำงานไม่ได้นะ ก็เดี๋ยวเราคงต้องไปดูที่เจ้ากล่อง control นะครับ ซึ่งอยู่ข้างบนนู้นนะครับ ข้างบนนู้นนะ เราก็มาดูเจ้าตัวกล่อง control กันนะครับ อันนี้แกะออกแล้วนะ พอแกะออกมาเสร็จปั๊บประมาณนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีไฟเข้านะครับ line neutral นะครับ แล้วก็จุดนี้จุดออกนะครับ จุดต่อออกไปที่ที่ control หลอดไฟนะ อันนี้ก็จะเป็นหลอดไฟห้องที่หนึ่ง ห้องที่หนึ่ง ห้องที่สองนะครับ แล้วก็เป็นวงจรเท่านั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรมากนะ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูครับว่า อ่า มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะออกมานะ ก็จะศึกษากันนะครับ ทำไว้เมื่อ สี่ ปี ห้า ปีที่แล้วครับ เพิ่ง เพิ่งจะเสียนะ อันนี้คาดว่า คาดว่านะ มี แอล อี ดี อยู่ตัวนี้แต่ไม่ติดนะครับ ไม่ติดก็แสดงว่า อ่า ไฟตรงนี้อาจจะเสียนะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้ทำลักษณะเป็นหม้อแปลงนะครับ ถ้าเป็นหม้อแปลงน่าจะทนกว่านี้ ก็ใช้ C ใช้อะไร เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์วงจรกันดูนะครับ ว่าจะเสียอะไรนะ มีหลักการทำงานอย่างไร เผื่อใครเอาไปใช้ประโยชน์นะครับ ได้ ได้ใช้ประโยชน์จริงๆนะครับ อันนี้ใช้ประมาณ ห้า ปีมาแล้วนะครับ เพิ่งจะเสียนะ ห้า ปีแล้วนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ถอดมาเฉพาะเจ้าตัวบอร์ดของเขานะครับ ก็ลักษณะที่เห็นนะครับ ก็จะมี connector นะ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟเข้านะครับ เป็น line แล้วก็ neutral ตรงนี้ ส่วนตรงนี้เป็นชุดไฟออกนะครับ ออกไปที่หลอดไฟนะครับ สองห้องนะ แล้วก็หลักการก็ทำงานยังไงคราวนี้ ชุดนี้ครับ ชุดนี้จะเป็นภาคจ่ายไฟนะครับ เราจะสังเกตว่าจะไม่มีหม้อแปลงนะครับ แล้วก็จะไม่ใช้แบบ switching ด้วยนะครับ ก็จะใช้แค่ capacitor นะครับ เราก็จ่ายไฟเข้ามาตัวลายตรงนี้นะครับ line หรือ neutral ก็ได้นะ จ่ายไฟเข้ามาเสร็จ ตัว capacitor ตัวนี้ครับ จะทำหน้าที่เหมือนกับตัวต้านทานนะ ก็คือต้านแรงดันไว้นะครับ ต้านแรงดันต้านกระแสไว้ จากนั้นนะครับ แล้วก็จะส่งเข้ามาที่ไดโอด bridge ตัวนี้นะ ไดโอด bridge ก็จะทำหน้าที่แปลงแรงดันนะครับ หรือว่าเรียงกระแสนะ จากไฟกระแสสลับนะครับ อันนี้จะถูกต้านไว้ก่อนนะ ไฟกระแสสลับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ครับ แล้วก็จะผ่าน capacitor นี้ผ่านได้ไม่มากครับ ผ่านได้อยู่น้อยมากนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ไดโอด bridge จากไดโอด bridge ก็จะแปลงแรงดันให้เป็นกระไฟไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ แล้วก็ผ่านตัวต้านทานตัวนี้นะครับ ประมาณ สามสิบสาม โอห์ม แล้วก็เก็บประจุที่ capacitor นะครับ เก็บประจุแล้วก็ตัวต้านทานตัวนี้นะ จากนั้นก็จะมี zener ครับ zener นี่ไม่เกินไม่เกิน สิบ โวลต์นะครับ เพราะว่าผมผมใส่ capacitor อยู่ที่ประมาณ สิบ โวลต์ ตัวนี้ก็น่าจะประมาณสัก เจ็ดแปด โวลต์ เก้า โวลต์นะครับ จากนั้นครับ ไอ้ เจ็ดแปดเก้า โวลต์เนี่ยนะครับ ก็จะถูกอ่า regulate ด้วย เจ็ดแปดศูนย์ห้า นะครับ ไฟ ห้า โวลต์เท่านั้นเองนะ แล้วก็ไฟ ห้า โวลต์นี่ก็จะส่งมาเลี้ยงที่เจ้าตัวสวิตช์นะครับ contact switch ตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นสวิตช์แม่เหล็กครับ ที่ที่เราเปิดปิดประตูนะครับ แล้วก็เมื่อมีไฟเสร็จ แอล อี ดี ก็จะติดนะครับ จากนั้นก็จะเข้ามาที่ในส่วนของ Opto นะครับ เจ้า เอ็ม โอ ซี สามศูนย์สองหนึ่ง นะครับ ตรงนี้เป็น Opto Triac นะ พูดง่ายๆว่าตัวนี้ก็จะรับสัญญาณมาแล้วก็จะสั่งให้ Triac ทำงานนะครับ ตัวนี้เป็น Triac นะครับ อ่า เป็น Triac สองห้องก็คือสองเบอร์ ไอ ก็คือสองส่วนนะครับ แยกกันนะตรงนี้ จากนั้น output ของ Triac ตรงนี้ก็จะเข้ามาที่จุดนี้นะครับ จุดนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราทดลองดูกันนะครับ ผมก็จะจ่ายไฟเข้ามานะครับ ไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นไลน์ตัวไหนเป็น neutral นะ ลองดูครับ ตรงนี้ทำครั้งแรกๆเนี่ยผมก็จะมีสอง สองแบบนะครับ แบบหนึ่งคือใช้หม้อแปลงก็จะใหญ่กว่านี้หน่อย อีกแบบหนึ่งผมใช้ capacitor ลดแรงดันลงมาเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะภาคใช้ไฟเหมือนกัน เราใช้กระแสไม่เยอะครับ ก็เลยไม่จำเป็นที่ต้องเป็นหม้อแปลงนะครับ แต่หม้อแปลงก็จะดีกว่า ในส่วนของหม้อแปลงก็จะมีความทนทานกว่านะครับ ตัวนี้ยังไม่แน่ใจว่าตัวไหนจะเสียนะครับ ก็จะมีมี capacitor ตัวนี้แล้วก็มี zener นะครับ ที่จะเสียได้ง่าย ไอ้ capacitor ตัวนี้ถ้าเกิดแห้งเกิดอะไรขึ้นมาแรงดันก็จะไม่ผ่านครับ ก็จะไม่มีไฟออกไปเหมือนกัน อ่าลองดูครับคราวนี้เปิดเลยนะครับ เปิดก็ไม่ติดนะ เราสังเกตดูนะครับ เราดูที่หลอด แอล อี ดี ไม่ติด ไม่มีอะไรติดนะ อ่ะเดี๋ยวเราลองวัดไฟดูครับ ว่าไฟเข้าไหมอ่ะผมเปิดนะ เปิดเสร็จแล้ววัดไฟดูนะครับ ไฟกระแสสลับนะ เนี่ยไฟเข้าแล้ว สองร้อยยี่สิบสาม โวลต์นะครับ ไฟกระแสสลับนี่ก็จะมารอที่ไตแอกนะครับ เนี่ยไตแอกสองตัวนี้นะ จากนั้น อ่าถ้าวงจรทำงานได้ตามปกติเขาจะส่งแรงดันออกมา สองร้อยยี่สิบ โวลต์อยู่ตรงนี้ครับ อยู่จุดนี้นะ จุดนี้เราก็ต่อหลอดไฟครับ ต่อหลอดไฟ ตัวนี้เป็นเป็นลาย แล้วก็ต่อคอม neutral ตรงนี้เข้าไปนะครับ เนี่ยลักษณะนี้นะ ไฟจะไม่ออกมาเลยนะครับ ไฟจะไม่ออกนะ ซึ่งสิ่งที่เราจะต้องตรวจสอบก็คือ zener ตัวนี้นะครับ แล้วก็ capacitor ตัวนี้นะครับ R ไม่น่าจะขาดนะ เดี๋ยวเราถอดปลั๊กออกก่อน ก็เราลองวัด R ดูครับ R น่าจะไม่ขาดหรอก ศูนย์จุดเจ็ด โอห์ม เกิดอะไรขึ้น อ่ะ เราลองวัดที่ zener ดูครับ วัดความต้านทาน วัดโอห์มปีดก็ได้ เนี่ยวัดโอห์มปีดนะ ถ้าขึ้นทั้งสองข้างก็ช็อตละครับ เนี่ยช็อตนะ zener ช็อต zener ช็อตครับ น่าจะ zener ช็อตนะ เนี่ย zener ช็อต ก็เลยทำให้ดึงไฟลง ground ไปเลยนะ เนี่ย zener ช็อตนะ R ก็ช็อตไปด้วยนะครับ R เหลือหนึ่งโอห์มนะ อ่ะโอเค เดี๋ยว เดี๋ยวผมเขียนรูปวงจรให้ดูนะครับ อ่ะลองดูนะ ลองเขียนไปพร้อมๆกัน ทำไว้เมื่อห้าปีที่แล้วครับ อ่า ตัวลายนะครับ อ่า เอาตามนี้เลยนะ อันนี้เป็นลาย นี้เป็น neutral นะครับ แล้วเขาวิ่งมายังไง โอเค ตัวลายเนี่ย ผมก็ผ่าน capacitor หนึ่งตัว คือเจ้าตัวนี้แหละครับ หนึ่งไมโครนี่แหละ หนึ่งไมโคร สองร้อยเจ็ดสิบห้าโวลต์ครับ โดยประมาณนี้นะ หนึ่งไมโคร ผ่านออกมาเสร็จนะครับ ก็มาเข้าไดโอด bridge นะ ไดโอด bridge อย่างนี้เลยนะ เขียนตามรูปเขาอย่างนี้เลย ไดโอด bridge ตรงนี้จะเป็นขั้วบวก อันนี้ขั้วลบ อันนี้เป็นไฟกระแสสลับนะครับ ตัดอย่างนี้นะ ตัดอย่างนี้หน่อย เขาเป็นไฟกระแสสลับครับ จุดนี้นะ จุดนี้ก็เข้าไฟกระแสสลับ อ่า ขั้วนี้เลยนะครับ Neutral นี่ก็เหมือนกันครับ neutral ก็มา มาเสร็จก็เข้ากระแสสลับอย่างนี้เลย อันนี้อันนี้เขาวิ่งตรงมาเลยนะ เนี่ยวิ่งตรงเข้าไปนะครับ โดยประมาณนี้นะ ถ้าผมไล่ไม่ผิดนะ จากนั้นครับไฟไอ้เจ้าไฟบวกเนี่ยออกมาก็จะผ่าน capacitor ตัวหนึ่งก็คือตัวนี้แหละเก็บประจุไว้นะครับ อาจจะผ่าน R ก่อนไหมอ่าผ่าน R ก่อนตัวหนึ่งอ่าผ่าน R นะ R ตัวนี้ครับสามสิบ สามสิบสามโอห์มแล้วก็ผ่าน C บวกกับลบนะครับ แล้วก็จะมี Zener diode อยู่ตัวหนึ่งตัวที่ปัญหาของเรานี่แหละอ่ะลงลบตรงนี้ครับ ลง ground ลงลบนั่นเองนะ โดยประมาณนี้ ซี โอ ตัวนี้ Zener diode ตัวนี้ก็อ่าสัก สักเท่าไหร่ดีเจ็ดโวลต์แปดโวลต์ได้หมดนะครับ คือต้องมากกว่าห้าโวลต์นะ เพราะว่าตัวนี้เป็น เจ็ดแปดศูนย์ห้า นะครับ อาจจะเป็นตั้งแต่ หกถึง หกถึงเก้าโวลต์นะครับ Zener นะ แซด ดี ตัวนี้ประมาณ หกถึงเก้า โวลต์ได้หมดเลย เมื่อไฟจุดนี้นะครับ ไฟจุดนี้ก็จะเข้ามาที่ ไอ ซี เจ็ดแปดศูนย์ห้า นะ อ่า เข้ามาด้านขาหนึ่งตรงนี้ อ่า ขาออก หนึ่ง สอง สาม นะ อันนี้ก็ อันนี้ต่อลง ground ครับ อันนี้ก็ output อ่า output นะ output บวกห้าโวลต์ครับ นะ ประมาณนี้วงจรเขา วงจรเขาไม่ได้ซับซ้อนมากนะครับ แล้วก็มี อ่า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ประมาณสัก ยี่สิบสอง โอห์มหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ อ่า ออก output ตรงนี้ก็เอา ห้า โวลต์นะครับ อ่า บวกแล้วก็ลบเป็น capacitor ตรงนี้ ก็คือ capacitor ตรงนี้ครับ จากนั้นก็ต่อไปที่ ไปที่สวิตช์ครับ สวิตช์ เอส หนึ่ง อ่า ตรงนี้นะ แล้วก็สวิตช์ อ่า เอส สอง นะครับ เจ้าตัว เอส หนึ่ง เอส สอง นี่ครับ ก็จะมาที่ มาที่ตัวนี้นะ อ่า มาตัวขาวๆตัวนี้ อ่า ตัวนี้ก็คือ M เอ็ม โอ ซี สามศูนย์สองหนึ่ง ครับ เอ็ม โอ ซี สามศูนย์สองหนึ่ง ตัวนี้จะทำหน้าที่เป็น เป็น opto นะครับ เป็น opto นะ อ่า โดยประมาณนี้ อ่า ไม่รู้เข้าขาไหนนะ แล้วก็ส่งแสงออกมานะครับ ส่งแสงออกมานะ ส่งแสงออกมา มาที่ มาที่ triac นะ เนี่ย มาที่ triac นะครับ triac ก็น่าจะเป็นเบอร์ บี ที หนึ่งสามหก นะครับ บี ที หนึ่งสามหก ก็ได้ หนึ่งสามเก้า ก็ได้นะ อ่า แล้วแต่นะครับ ส่งมาตัวนี้ triac นี่ง่ายๆก็คือทำหน้าที่เป็นสวิตช์โดยประมาณนี้ครับ triac ก็จะทำหน้าที่เป็นสวิตช์นะ ก็มีลายเข้ามานะครับ แล้วก็เราก็ต่อหลอดไฟตรงนี้นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นลาย ตัวนี้เป็น เป็น neutral นะครับ อันนี้ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ ตัวนี้ก็เป็น neutral เท่านั้นเอง เมื่อ เมื่อสวิตช์เมื่อมีการกดสวิตช์ตรงนี้นะครับ ก็จะมีไฟบวก ห้า โวลต์วิ่งผ่านวิ่งผ่านเข้ามาที่ที่เจ้าตัวออป opto ตัวนี้นะครับ พอตัวนี้ทำงานเสร็จเนี่ยเขาจะส่งแสงมาส่งสัญญาณออก พูดง่ายๆส่งสัญญาณออกมาเข้าที่ขา อ่าขา gate นะครับ ขา gate ของเจ้าตัว triac นะ triac ก็ทำหน้าที่เป็นสวิตช์ครับ ก็ติดอ่าก็ติดเท่านั้นเองก็ครบวงจรครับ ตรงนี้ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ อ่า เอ ซี นะ ก็ครบวงจรแล้ว ตัวนี้ก็ต่อหลอดเข้าไปนะครับ ต่อหลอดเข้าไปก็เป็น neutral เข้าไป เราจะต่อก่อนหรือต่อหลังก็แล้วแต่เรานะครับ ก็จะทำหน้าที่ลักษณะประมาณนี้นะ ก็จะติดเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็คือสวิตช์เป็นสวิตช์แม่เหล็กนะ ตัวนี้เป็นสวิตช์แม่เหล็ก อ่ะ เดี๋ยวคราวนี้เราซ่อมก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันดูนะ ก็เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็เอา Zener ใส่ตั้งแต่ หก โวลต์จนถึง เก้า โวลต์ได้หมดเลยนะครับ ต้องไม่ต่ำกว่า ห้า โวลต์ แรงดันเข้าตรงนี้ไม่ต่ำกว่า ห้า โวลต์ เพราะว่า เจ็ดแปดศูนย์ห้า นะครับ ต้องจ่ายไฟ ห้า โวลต์ออก โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนหลอดนะครับ โอเคครับ มาต่อกันนะครับ หลังจากที่เปลี่ยน Zener เข้าไปเรียบร้อยนะครับ ก็คือตัวนี้นะ เปลี่ยนแล้วนะครับ อ่ะ ลองวัดดูครับ วัดเป็นโอห์มปิดนะครับ โอห์มปิดธรรมดานะ ถ้าช็อตก็จะอย่างนี้เลยนะ เนี่ยครับ ช็อตเลยนะ ช็อตเลยเรียบร้อยนะครับ อันนี้ ปกติไดโอดเขาจะวัดขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ อ่ะ เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ เราวัดในวงจรเป็นยังไง อ่า ก็จะหายไปนะ เนี่ยก็ไม่ช็อตแล้วนะครับ ก็ถ้าวัดเป็นไดโอดครับ ก็จะวัด ปิ๊กข้างหนึ่งนะครับ อ่า ประมาณนี้ อีกข้างหนึ่งก็อาจจะไม่ขึ้นหรืออาจจะขึ้นนะครับ อ่า ลองดูนะ อ่า หายแล้วนะครับ ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะ แล้วก็ผมทำการเปลี่ยน capacitor ตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ สิบ โวลต์นะครับ สิบ โวลต์ แรงดันจะต่ำหน่อยนะครับ เพราะว่าผมก็ลืมแล้วว่าค่า Zener ผมใช้ค่าเท่าไหร่นะครับ ก็ตัวนี้เป็นค่า สองร้อยยี่สิบ ไมโครนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็แค่เก็บประจุนิดๆหน่อยๆนะครับ เขาไม่ได้ใช้กำลังงานอะไรมาก อ่ะ คราวนี้ถ้าเปิดติดนะครับ เปิดติด แอล อี ดี สีเขียวก็จะติดนะ ติดเสร็จก็จะมีแรงดันออก ห้า โวลต์ตรงนี้นะครับ ส่วนแรงดันเข้านี้ไม่เท่ามันยังไม่ทราบเลยว่าเท่าไหร่นะ แต่ผมเปลี่ยนออกก่อนนะครับ ตอนนี้ประมาณ สามสิบห้า โวลต์ เพราะว่าแรงดันน่าจะมากกว่ามากมากกว่า สิบ โวลต์อยู่นะครับ อ่ะ ลองดูนะ อ่า ตอนนี้ผมใช้ Zener ประมาณ เก้า โวลต์ครับ เก้า โวลต์ก็จะปิ่มๆ ตัวนี้ก็เลย ก็เลยถอดออกดีกว่านะครับ ประมาณนี้เท่านั้นเองไม่มีอะไรมากนะครับ อ่ะ เปิดเลยนะ สาม สอง หนึ่ง อ่า เปิดแล้วนะครับ ติดนะ แอล อี ดี ติดแล้วเรียบร้อยนะครับ พอ Zener ช็อตนะ คราวนี้แรงดันเข้าเท่าไหร่ แรงดันเข้าที่ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ อ่า จากนั้นแรงดันออกครับ แรงดันออกออกที่เท่าไหร่คราวนี้ อ่า เราก็เทียบ ground เลยนะครับ ground ก็จะเป็น ไอ ซี ตัวนี้ เจ็ดแปดศูนย์ห้า ครับ เจ็ดแปดศูนย์ห้า ก็จะอย่างนี้เลยนะ อ่า เขียนก่อนนะ เจ็ดแปด ศูนย์ห้า ขาหนึ่งนะครับ ขาสอง ขาสาม อันนี้เป็น Input In นะ Input ตัวนี้เป็น Output นะครับอ่าสัญลักษณ์นี้นะ ตัวนี้เป็น ground นะ เพราะฉะนั้นขากลางเป็น ground นะครับอ่าขากลางเป็น ground นะ เราก็จับวัดเข้าไปนะครับ พอดีผมไม่ได้ทำจุด test point นะ จะลำบากหน่อยอ่าอันนี้ ground แล้วนะ แรงดันขาเข้าครับ เรารู้ว่าขาเข้าเท่าไหร่ ขาเข้าอยู่ที่ สิบสาม โวลต์ สิบสามจุดหกสี่ นะครับ มาจาก สองร้อยยี่สิบ โวลต์ผ่าน capacitor ตัวนี้นะครับ ผ่าน capacitor ตัวนี้ แล้วก็ผ่าน R แล้วก็มี Zener คอมเข้าไปนะครับ Zener คอมเข้าไป อยู่ที่ สิบสาม โวลต์ อ่า ประมาณ สิบสาม โวลต์ Zener เก้า โวลต์นะครับ คร่อมเสร็จแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะมาตกอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะได้อยู่ที่ สิบสาม โวลต์ อ่ะ ประมาณนี้เราเท่าไหร่ก็ได้ เราไม่ได้ซีเรียสนะครับ เพราะว่าเราต้องการไฟแค่ ห้า โวลต์เท่านั้นเองนะครับ อ่ะ พอดี อ่า จากนั้นออก ห้า โวลต์ไหมนะครับ เข้า สิบสาม โวลต์ด้านนี้ ออกที่กี่โวลต์ อ่า ออกที่ ห้า โวลต์ครับ ห้า โวลต์ก็จะส่งมาเลี้ยงที่สวิตช์ตัวนี้นะครับ สวิตช์ตัวนี้ด้านนี้นะ เนี่ย ด้านนี้นะครับ เราก็จะออกจากตัวนี้เป็นสวิตช์ด้านนี้ออกไปนะครับ เนี่ยติดลบอยู่เพราะว่าไฟยังไม่ต่อกันนะ ถ้าสวิตช์ตัวนี้ ตัวนี้เป็นสวิตช์แม่เหล็กนะครับ อ่า สวิตช์แม่เหล็กก็จะสั่งงานให้ opto นี้ทำงาน opto นี้ทำงานก็จะสั่งให้ triac ทำงานนะครับ พอ triac ทำงานคราวนี้เราก็ต่อหลอดไฟเลยนะครับ อันนี้ก็คือไฟออก อันนี้คือหลอดไฟนะ หลอดไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ของจริงนะครับ อ่า ไฟออกด้านนี้นะครับ จากนั้นเขาจะครบวงจรที่ neutral นะครับ ตรงนี้นะ neutral ตรงนี้นะครับ อ่า หนึ่งอันนะ เราเอาหลอดไฟมาสองหลอดเลยครับ ลองดูนะ จะติดไหม ถ้าไม่ติดก็ไม่ opto ก็ triac ละครับ คราวนี้ไปอีกนะ ซึ่งไม่น่าจะเสียนะครับ อ่ะ ลองดูครับ อ่า นี้ อันนี้ neutral นะครับ สีดำนี่เป็น neutral นะ เพราะว่าเราก็ให้ต่อครบ ครบ neutral เท่านั้นเอง อ่ะ ครบวงจรเขานะครับ ค่อนข้างจะยากหน่อย อ่ะ ต่อไปละ อันนี้ก็ ปลายนะครับ ไฟ ไฟลายตรงนี้นะครับ ออกจากตรงนี้นะ ออกจากนี้เข้าตรงนี้นะครับ ออกจากตรงนี้เข้าตรงนี้นะครับ พอเข้าเสร็จเนี่ย พอออกมาตรงนี้เสร็จไปที่สายสีแดงนะครับ แล้วก็ออกมาสายสีดำ ครบวงจรที่ neutral นะครับ อ่า ประมาณนี้นะ อ่ะ ลองดูครับคราวนี้ เปิดแล้วนะ สาม สอง หนึ่ง เปิดปั๊บ ติดแล้วนะ แต่หลอดไฟไม่ติดทำไม ก็เพราะว่าเรายังไม่ได้สั่งงาน ตรงนี้เป็นสวิตช์ครับ ตรงนี้เป็นสวิตช์แม่เหล็ก พอเราเดินเข้าไปที่ที่ห้องน้ำนะ ห้องน้ำหรือห้องส้วมนะครับ ตัวนี้ก็จะติดกัน ติดกันก็คือช็อตกัน เอาแหนบช็อตเลยนะ ผมเอาแหนบช็อตนะ สาม สอง หนึ่ง ช็อตปุ๊บ เนี่ยติดครับ อ่า พอทำงาน พอออกจากห้องน้ำก็ดับ อ่า ประมาณนี้เปิดประตูนะ อันนี้ก็ติดนะครับ นะ ประมาณนี้นะ อ่า ติดดับ อย่างนี้ครับ เราก็ adapt นิดนึง เท่านั้นเองนะครับ เอาตัวนี้มาสั่งนะครับ อ่า เรียบร้อยครับ ใช้งานได้แล้ว ก็ปกติแล้วนะครับ ผมก็จะนำไป ต่อคืนที่เดิมนะครับ คราวนี้ส่วนวงจรนะครับ วงจรนี่ผมก็ค้นจากอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็มาประยุกต์ใช้งานนิดหน่อยนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นต้นตำรับเขาไหมนะครับ ก็จะมี ตัวต้านทานอยู่ ถ้าในบอร์ดของผมจะมีตัวต้านทานอยู่ หนึ่ง สอง สาม นะครับ มีสามตัวนะ ก็คือหกตัวนั่นแหละนะครับ แต่ว่าอัน อันนี้ อันนี้ก็คือเขา เขาหลอดไฟหลอดเดียวชุดเดียวนะครับ ชุดเดียวก็จะมีต้นทานอยู่ หนึ่ง สอง สาม นะครับ แต่ว่าตัวต้านทานนี่ผม ตอนที่ผมทำผมขี้เกียจหา ผมก็ใส่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ โอห์มเข้าไปเลยทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ ต่อตามนี้เลย ผมก็ต่อตามวงจรของเขานะครับ เพิ่งค้นๆได้เมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเว็บนี้ไหมนะครับ เป็นไม่เป็นก็ให้เครดิตเขาหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นคนเผยแพร่ตรงนี้มา ผมก็มาประยุกต์ใช้นะครับ ตัวนี้ผมใช้เป็น บี ที หนึ่งสามเก้า นะครับ ตัวจริงผมใช้ หนึ่งสามเก้า อันนี้ก็ใช้เป็น อ่า สี่ร้อยเจ็ดสิบ โอห์มนะครับ ทั้งสามตัวเลยนะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อันนี้คือวงจรของเขาที่เขาต่อ ที่เขาต่อในส่วนนี้ครับ ต่อในส่วนนี้นะ อ่า ส่วนนี้ ส่วนส่วนนี้ ผมก็ ไปค้นหามาอีกทีนึงนะครับ ก็เห็นในวงจรพัดลมวงจรอะไรเขาทำนะครับ ก็เลยเอามาใส่ดู ก็โอเคใช้งานได้ และเราก็ อ่า ประยุกต์ใช้งานในส่วนนี้เท่านั้นเองทำเป็นสวิตช์ออกมา นี่ครับ คือตรงนี้นะ จริงๆก็คือตรงนี้แหละ วงจรตรงนี้นะครับ เขาก็จะเอาไฟ อ่า บวกประมาณ ห้า โวลต์ใส่เข้ามานะครับ ใส่เข้ามาก็ลงกราวเท่านั้นเอง ขาหนึ่งกับขาสองนะครับ แต่ว่าผมก็เอาไปใส่ อ่า เจ้าตัวสวิตช์แม่เหล็กนะครับ อ่า เราก็ อ่า อะแดปนิดนึงนะครับ แล้วก็ต่อ แล้วต่อเป็นวงจรขึ้นมารวมๆทั้งหมดนะครับ เท่าที่เห็นอยู่ในคลิปนะ ก็ใครจะเอาไปใช้ก็ใช้งานได้ดีนะครับ แต่ตรงนี้ ตรงนี้ถ้าจะทำใหม่นะ ถ้า ถ้าใครจะทำใหม่ก็เป็นอะแดปเตอร์ได้เลยครับ อะแดปเตอร์มือถือหรืออะไรก็ได้ สี่โวลต์ ห้าโวลต์นะครับ ก็ต่อตรงเข้ามาเลย แล้วเอา ห้า โวลต์ตรงนี้มาผ่านสวิตช์เข้าตรงนี้ได้เลยครับ ก็จะง่ายกว่านะครับ แล้วก็จะทนกว่าด้วย ทนกว่าเจ้าตัวนี้อยู่นะครับ ตัวนี้ไม่ก็ทนนะ อ่า ส่วนอีก สี่ห้องที่เหลือนะครับ ผมทำทั้งหมดอยู่ สี่ ชุดนะ ก็ สี่ ห้อง สี่ ห้องที่เหลือนี่ก็จะเป็นหม้อแปลงครับ มีหม้อแปลงทั้งหมดเลย ก็ไม่ ไม่เสียอะไร ก็ทำมาพร้อมกัน มีตัวนี้แหละครับที่เสีย ชุดนี้นะ ที่เสียนะ อ่ะ โอเค ถ้าใครอยากได้ก็ อ่า ลอง ลองค้นหาใน ในชุดนี้ดูนะครับ ในตรงนี้นะ หรือไม่ก็ทักผมมาได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเขียนเป็นวงจรให้ดีๆกว่านี้หน่อยนะครับ ด้านหลังก็ค่อนข้างจะเละนะครับ เพราะสมัยนั้นยัง ยังทำลายปริ้นไม่เป็นนะครับ แต่ถ้าทำ อ่า ลายออกแบบลายปริ้นดีๆก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ ผมก็เอาแบบนี้เลยนะครับ <laughs> ก็ handmade เลยนะ โอเคครับ ถือว่าเป็นการใช้งานที่ ที่ใช้ดีนะ ใช้ดี เพราะว่าใช้ในห้องน้ำมา มาประมาณ ห้า ปีแล้วนะครับ สี่ถึงห้า ปีแล้ว ก็ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ประหยัดไฟด้วยนะครับ ก็ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ